นี่กาแฟมาแล้วนี่มีโปรคู่กันด้วยนะที่รัก
ครับ
กาแฟหนึ่งกล่องวิกซีหนึ่งซองวิกซีหนึ่งถุง
ในกาแฟเป็นสีชมพูอ่ะพี่
อ่ะก็ฉันมีความรักคนมีความรักกาแฟมันไม่จำเป็นต้องเป็นสีสีน้ำตาลอย่างเดียวก็ได้ไหม กาแฟนี่เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปให้ตัวเองแล้วตัวเองต้องกินถ้าตัวเองไม่ตัวเองยังไม่เหมาะที่จะทานกาแฟตัวเองต้องกินวิตซีกูต้าเพราะว่าตัวเองอ่ะกินอะไรที่มันเป็นโทษกับร่างกายไปเยอะมากควรเอาตัวนี้เข้าไปช่วย
กินอะไรพี่โทษโทษต่อร่างกายอะพี่มั่วแล้ว
แล้วดูมันทำหน้าจริงจังอ่ะนี่วิตซีกูต้าตัวนี้ดีมากเลย ลีโอฟังก่อน
อะไรพี่
วิตซี วิตซีนะไม่ใช่วิตามินซีวิตซีเนี่ยมันจะเข้มข้นกว่าวิตามินซีเยอะแล้วมันมีกูต้าด้วยมันต้องกินคู่กัน วิตซีกับกูต้าอยู่ในซองก่อนนอนชงแล้วก็กินก่อนนอนทุกวันโอเคไหม เดี๋ยวจะไปให้
ครับ
เออดูแลเรื่องผิวเธอผิวเธอใสอยู่แล้วกินแล้วหน้าเธอจะใสขึ้นเยอะ
เอาเข้ามา
เสียใหญ่
ไม่เสียโอ้ย
สรรหามาทามาแล้ววันนี้
ไปไหนแล้วเนี่ย
ฮะ นี่ปลาพ่อไปกินเหล้าอยู่นี่หน้าบ้านหนุ่ม
นะกินอีกแล้ว พ่อไม่น่าเอามาให้นางกินเลย
ฮะ
เพิ่งหายจากปัสสาวะเส
ทำไมใช้งานเยอะไปหน่อย
อันเดียว
ใจเรื่องเลย
คิดไปหน่อย
ทุกคนทุกคนทุกคนอ๋ออ๋อ พี เค ปักตะกร้าไม่ได้เหรออ้าวเหรอทุกคนเหรอ ทุกคนช่วยไปกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หน่อยนะถ้าจะสั่งซื้ออันนี้มีโปรคู่กันด้วย รหัสตัว L L ที่ย่อมาจาก Leo เอาเอาตัว L เป็นเป็นรหัสด้วย ทุกคนไปกดนะทุกคนไปกดนะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เอ่อ ลีโอ พี เค อย่าปักตะกร้าเอาตะกร้าเอาออกเร็วเดี๋ยวช่องเดี๋ยวช่องบิน
เอาออกแล้วพี่เอาออกแล้ว
โอเคค่ะเอาตะกร้าออกยัง คนกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้นะคะขอบคุณค่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ มีโปรคู่กันโดยทั้งกาแฟแล้วก็วิตซีนะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้นะคะ เฮ้ย จบ จบเจ้าไม่เล้าหรือ
ฮะ อะไรหยิบเอาดิ
ฮะ
ตลาด
ที่เราใส่เท้าหน่อย
แล้วมันกินให้หมดด้วย เขาบอกอย่ากินน้ำผลไม้
มึงซื้อแต่ของอ้วนมาให้กูกินอ่ะ
อ้วนแหละตลาดเนี่ยปลาก็กินได้
เรื่องใส่เท้าหน่อย
กาแฟสี่เก้าเก้านะคะพี่กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะ
ยังมีตะกร้าอยู่เลยเอาออกแล้วพี่เอาออกแล้วครับ
อะไร ร้าน ร้าน
ดูนางมั่วไปหมดทาหน้าทาอะไรก็ไม่รู้
มึงทำมึงทำอย่างนี้บอกออฟ
ไม่ใช่ที่ไหน
เอาเลย
เฮ้ยออกไปแค่ตัวเดียวได้ไงพี่ผมลบออกหมดแล้วผมลบลบออกทุกอันแล้ว
กาแฟหนึ่งถุงมีสิบห้าซองนะคะมีสิบห้าซองในสิบห้าซองแบ่งเป็นสูตรละห้าซองนะคะ ที่กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟแพรรี่ดีมากเลย
แบบนี้จะหมดทุกคนนะ
อย่าบ่นเยอะเลยค่ะ
ชื่ออะไรมา โอ้โหนัด
วิตซีกินวันละหนึ่งซองพอนะคะพี่ลุงจ๋าวิตซีกินวันละหนึ่งซองกินตอนท้องว่างจะดีที่สุดเช้าตื่นมากินได้เลยหรือก่อนนอน นะคะ แต่กินคู่กับกาแฟแพรรี่จะเลิศมาก กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะเดี๋ยวดิฉันเดี๋ยวดิฉันขอคุยกับแฟนก่อนแล้วเดี๋ยวดิฉันกลับไปขายของเหมือนเดิม มีสามสิบซองนะคะราคาเดียวกันสี่เก้าเก้า แต่มีโปรซื้อคู่กับกาแฟซื้อคู่กับกาแฟนะคะปกติเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทเหลือแปดร้อยเก้าสิบเก้าโปรนะคะมีรหัสนะคะจัดโปร รหัสเป็นอ่าตัวอักษรย่อของแฟนด้วยนะคะตัว L ไปสั่งได้เลยคู่กันแบบนี้ทานคู่กันแบบนี้นะ
ไอ้รถกระบะมาลุง
พรุ่งนี้มี
คู่กันได้เลย
ไม่แน่ใจเขาบอกให้รวมกันที่โป่งอ่ะพวกเนี้ยมันมีที่ตอนแปดโมงอ่ะ
เนี่ยจะไปโป่งไปอะไรอีกแล้ว
จะคุยกับพี่เดียวเนี่ยพี่เดียวจะเอารถกลับแล้ว
กาแฟหนึ่งกล่องมีสิบห้าซองนะคะ
ทำไมมึงไม่เอาคืนเลยรถมึงก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วเขาก็เอาขับ
ทำทำถึงเลย
เขาเขาก็เอาขับไปทำงาน
อืม
เขาไม่มีรถทำงานถ้าเขาไม่มีรถทำงานเขาก็ไม่มี ก็คนเครียด
อ่าเก้าร้อยเก้าสิบแปดเหลือแปดเก้าเก้าค่ะโปรคู่กันค่ะเหลือแปดเก้าเก้าค่ะพี่ทานคู่กันจะดีมากเลยนะคะจะได้เห็นผลดีนะคะ
เลิกวิ่งแล้ว อย่างที่ไอ้โทรมาบอกแล้วตำรวจลง
ช่วยสั่งด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ ช่วยสั่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เอา ไม่ใช่คนเขาแต่งตัวยังไงอ่ะ ทำอะไรตัวเอง
ไม่เลย
ทำอะไรตัวเอง
ไม่ได้พูดเนาะ
โอ้โหขึ้นเนาะ
เลยเลย
เสียงอะไรใครอ่ะ
อะไรพี่ ไอ้นัทมึงพูดเหมือนผู้หญิงอ่ะ
เออทำไมได้ซินเหมือนเสียงผู้หญิงอ่ะ ทุกคนได้ยินเสียงผู้หญิงไหมเมื่อกี้ มันเสียงผู้หญิงไหม เออ ใช่ปะ
ตอนนี้แบบหมดแล้วมีเล่นเอาวีอีก
เขาบอกว่าเหมือนจริง
เสียงเสียงไอ้นัทเสียงไอ้นัท
พูดใหม่ดินัดพูดใหม่ดิ
เสียงไอ้นัท เสียงไอ้นัทเสียงไอ้นัทเสียงไอ้นัท เสียงไอ้นัท เสียงไอ้นัท ไอ้นัทมันไม่ค่อยจะตื่น
ไม่โหไม่รับอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
พรุ่งนี้ให้เวลาหนึ่งวันในการเคลียร์เคลียร์เสียงจิ้งหรีด
พี่มาเคลียร์เองเลย
อะไรอ่ะแล้วอ่ะทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
อ๋อ แล้วผมจะเคลียร์ยังไง
ก็แฟนจะไปอ่ะเคลียร์ให้หน่อยสิไม่รักแฟนเลยเหรอ
รักพี่แล้วให้ผมเคลียร์ยังไงอ่ะ
ก็บอกให้เอาน้ำหยอดรูเป็นไง
อืม
ทำไม
พอผมเอาน้ำหยอดเขาก็บอกว่าสงสารสงสาร
ดูทุกคนแล้วทุกคนคิดว่านางรักใช่ไหมล่ะดูสิดิฉันบอกให้เคลียร์สิ่งที่เดี๋ยวนางบอกมาเคลียร์เองเลย
อ๋อพี่ ก็ผมทำไม่เป็นอ่ะ
เออ รักแฟนจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงพี่
ฮะ อืม
มาแล้ว
มีจิ้งหรีดมันมีรู
ดีไม่ดี ใช่ ดีรถ
สอง จริงเหรอ
อืม
ปล่อยน้ำท่วมเลยครับลีโอ
เดี๋ยวกูจ้างเดี๋ยวกูจ้างกูรับซื้อจิ้งหรีดดีกว่าเว้ย ให้ไอ้จ้างไอ้ไอ้ไอ้ออฟกับไอ้นัทไปจับจิ้งหรีดดีกว่าเว้ยให้ตัวละร้อย
ได้ครับได้ครับ
เอาไปกูวะ
ได้ ทำไม
ไอ้นัทไปจับจิ้งหรีดไปให้ตัวละร้อย
ถามนิดเดียวครับ
เออผู้ชายบอกมาเคลียร์เองสิผู้ชายว่าอย่างไง
ทำไมเพื่อนเอง
อะไรพี่พี่มั่วแล้ว
อะไรอ่ะก็เมื่อกี้พูด
โอ้ทำไมเพื่อนเองไม่ตอบเรา
ไม่ทำไม
ก็ผมรักสัตว์อ่ะ ผมเลยไม่อยากทำร้ายมัน
มาบ้านพี่ครับ
อ่ะรักสัตว์แล้วไม่รักสัตว์แล้วไม่รักเราเหรอ
ถ้าเป็นพี่อ่ะ พี่อ้าวถ้าเป็นพี่อ่ะ พี่อยู่ในหลุมหนาวๆให้หยอดน้ำเข้าไป
พี่สาว
แล้วก็เอาไปจับกินโอ้โหพี่พี่พี่ทรมานไหมล่ะ
พูดปะ
สาธุสาธุสาธุนะคะสาธุค่ะหลวงพี่ หนูซึ้งหนูซึ้งในรสพระธรรมแล้วค่ะ หนูหนูรู้สึกผิดแล้วค่ะ หนูรู้สึกผิดแล้วค่ะ หนูขอโทษค่ะหนูเป็นคนบาปค่ะหลวงพี่ หนูหนูผิดไปแล้วค่ะหลวงพี่หลวงพี่ลีโอค่ะหนูผิดไปแล้วค่ะ หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ หนูจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วค่ะ แล้วจะนั่งคิดนะอยู่อยู่ในรูหนาวหนาว รู้ได้ไงว่ารูจิ้งหรีดมันหนาวอ่ะ
ไม่รู้พี่ คนยังหนาวเลยยังดีตัวนิดเดียวเองจะไม่ให้หนาวได้ไง
ทีหลังก็เอาผ้าห่มไปให้มันนอน
ก็ยังเบื่อแบบนี้หมด
ใส่พัตเตอร์บอล
พี่มาอ่องเลยดิ
ใส่พัตเตอร์บอลหน่อย
บอลเหรอ ก็เช้าพี่
น้องมีเหตุผลมาก โอ้โหไม่เลอะเลยโอ้โห
เด็กมันก็คิดได้
เอาไปติดไฟพายุเนาะ
นางไม่รักฉันนะทุกคนนางรักจิ้งหรีด
อะไรพี่
ป้าคุยกับแฟน
อ่ะแล้วพี่ไหนพูดดิ
อะไรคุยกับแฟนคือคุยกับใคร
ไม่ใช่คุยกับแฟนคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับ
เอาใส่เท้าเลย
ล้อเป็นเจ้าโอ่งขึ้นวะ นี่
เอา
ตั้งกระทะรอเลยค่ะตาไปไหนคะ ตาอยู่บ้านครับ
เมีย
พ่อบ่นนะนะเพื่อนเยอะ
อะไรพี่
หืม
เอาอยู่นี่ ไป
สงสารน้องแพรรี่จัง ดูน้องไม่ได้รักแพรรี่เท่าไหร่มึงสงสารตัวเองดีกว่าไหม มึงสงสารกูทำไมกูโอเคมากเลย รู้สึกกูมีความสุขมาก กูมีความสุขกับแฟนกู มึงมีแต่เรื่องยุยงชาวบ้านเขาเนี่ยมึงถนัดกันนักนะพวกมึงเนี่ย วันๆมาสิงอยู่แต่ในไลฟ์คนนั้นคนนี้ยุยงเข้าไปทั่ว แล้วก็จะตื่นหลับลึก
พี่ก็บอกพี่พี่ก็บอกไปดิว่าพี่เป็นผมหมอถึงรู้อะ
เอ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะแสดงว่าที่เขาพูดเมื่อกี้ไม่จริงเหรอ
อะไรพี่ใช่พี่
ก็เขาบอกว่าตัวเองอ่ะดูไม่ค่อยรักเขาเลยอย่างเงี้ยมีคนพิมพ์เมื่อกี้
อืม แหมทำเป็นพูดโอ้โห คนพิมพ์มันมีคนเอายัง
อะไรนะพูดอะไรนะ
เปล่าพี่
ว่าเร็วมาก ฉันได้ยินนะลีโอมันบอกว่าคนพิมพ์มีคนเอาหรือยัง ลีโอทำไมเป็นคนอย่างนี้ ว้าย
เปิด
ผู้ชายแรงมากผู้ชายปากแซ่บมาก ผู้ชายบอกว่าคนพิมพ์มีคนเอาหรือยัง ลีโอทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
อะไรพี่เอาก็ผมพูดจริงแม่
บางทีก็อาจจะพูดถูกหรือเปล่าที่เขาพิมพ์เมื่อกี้อ่ะ
ไม่ถูกหรอกพี่
อืม อ้าวแล้วรักแฟนไหมบอกเขาสิ
รักครับ
เออจบ รักแบบหน้าเขียวๆอย่างเงี้ยนะ แล้วมัดผมทำไมอ่ะวันเนี้ย
ก็เดี๋ยวมันโดนไงพี่
แต่นี้รู้จักพอกหน้าดูแลหน้าเนาะ
อืม
ทำไมทำไมมันทำไมรู้จักดูแลตัวเองขึ้นอ่ะตอนเนี้ย เพราะอะไรอ่ะ
ไม่พี่ก็เห็นเขาทำกันก็เลยทำตาม
ก็บอกชุดลูกสะใภ้สวยมากคืออะไรคะ พ่อบอกชุดลูกสะใภ้สวยมากจริงเหรอคะทำไมหนูไม่เห็นคอมเมนต์พ่อวะ คอมเมนต์ก่อน มีคนบอกว่าไปล้างหน้าได้แล้วพอกนานแล้ว
นี่ไงเต็มเลย
อ๋อเหม็นอ๋อพ่อเขาอยู่ช่องลีโอใช่ไหม พ่อคะลีโอไม่ค่อยรักหนูเลยอ่ะ
แป๊บนึง
อ่ะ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 อะไรอ่ะ
มาพี่เดี๋ยวมาแป๊บนึง
โอ้ยยิงมาเปล่าเลย
เออ
โอ้
ไปไปรดน้ำต้นไม้แน่เลย
ไม่ร้อนเหรอ ว่าอย่างที่พวกมึงเนี่ยไม่ได้เชื่อมก็คือ มีเน็ตด้วย
เนี่ยโทษทีบ้านมีไฟ
ไอ้กูมีแต่กูยังใช้เน็ตอ่ะ
ทุกคนวันทุกคนวันที่เก้าอ่ะวันที่เก้าทุกคนก็จะได้ยินเสียงนี้นะแจ้งจงแจ้งจังจังนี้นะทุกคนโอเคได้ไหม น้องรักพี่แฟรี่น้องปกป้อง โอ๊ยปกป้องดิฉันแค่ในไลฟ์เท่านั้นแหละ
อะไรพี่พี่พูดอะไรแป๊บนึงนะพี่
เปล่าไม่มีอะไรค่ะ ไม่ได้พูดอะไรเลยทุกอย่างโอเคค่ะ ปกป้องแค่ในไลฟ์เท่านั้นแหละ
ขี้อ้วน
ไม่อยู่ในไลฟ์ไม่ได้รักไม่ได้ปกป้องอะไรหรอก
โคตรเหม็นน่ะ
เออกูกูไม่ได้ล้างไปอีกไม่ล้างไป
ดิฉันยังยังไปแชทคุยกับใครอยู่เลยป่ะ
ผม เหม็นเหม็น
นานไม่มีสับเล่นไม่ต้องเล่นโอ้ย
นี่ครับโทรศัพท์อยู่นี่
ไม่ไม่มีหนังไม่ต้องโกงเลย
แป๊บนึงนะพี่
คุยแชทกับใครอ่ะ โอ้โหละบ่นบ่นเพื่อนละบ่นเพื่อน บ่นเพื่อนละเออไลฟ์ไลฟ์ละดูปากเอาเองละกันน่ะ เนี่ยไลฟ์ขนาดไหนดูปากเลย เนี่ยเห็นไหมดูปากเนี่ย บ่นวีนเพื่อนชำมันวีนเพื่อน
อะไรพี่ไม่ใช่
<laughs> วีนเพื่อนเก่งมากดูดูตาดูตาดูตาเอาแล้วดูตา <laughs> ทุกคนแล้วถ้าดิฉันอยู่ถ้าดิฉันไปอยู่กับนางดิฉันจะโดนซ้อมไหมดิฉันเริ่มกลัวแล้วพ่อคะถ้าหนูไปอยู่กับลูกพ่อลูกพ่อจะซ้อมหนูไหมอ่ะ คุณพ่อคะ ลูกพ่อจะซ้อมหนูไหม
ไหววะ
วันนี้ วันนี้นางชวนดิฉันทำอะไรรู้ไหมนางบอกว่านางชวนดิฉันใส่นวมแล้วแล้วแล้วต่อยกับนางนางบอก บ้าไปแล้ว
อืม
บอกว่าพี่มาใส่นวมกับผมไหมนางว่า
พรุ่งนี้เอาไปไปเนี่ย
ล้างหน้าหน่อยเดียวแป๊บนึงพี่แป๊บนึงอีกแป๊บนึง
ไม่รู้อ่ะชนะไปปะ
แล้วถามก่อนว่าคุยกับใครไม่เห็นตอบเขาเลยเนี่ย
ไปไง โอ้ผมอยู่ไหนแล้วผมไหน
ยอ
โอ้
ไปสามคนนะจะได้เวียดไง ไม่เอาอีกอ่ะ
อุ้ยอย่าในกาแพง
มันจะกลับห้องแล้ววีโอมันเป็นอย่างเงี้ย
อะไรนะพี่
ถามว่าคุยกับใคร
เปล่าพี่คุยเรื่องไอ้ต้ากับพี่หนึ่งนี่แหละ
เอาตาย
เอาเหรอ
กูว่าเรื่องทะเลาะ
ทะเลาะกับใครกันอีกอะ
เรารู้ว่าแล้วไงมัน
ก็มันทะเลาะกันเองนี่แหละพี่
มันมันทะเลาะตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
กูว่าอยู่
อยากทะเลาะกันที่เป็นเพื่อนกัน
มันทะเลาะเรื่องอะไร
มีหรอ
ทุกคนก็ธรรมดานะเพราะว่าแฟนดิฉันนางเป็นหัวหน้าแก๊ง นางเป็นหัวหน้าแก๊งนางก็จะอย่างนี้แหละแล้วเพื่อนทะเลาะกันอะไรกันเขาก็จะเคลียร์ตลอดเป็นหัวหน้าแก๊งไง
ผมไม่ได้เคลียร์ก็มันเป็นเพื่อนกันมันจะทะเลาะกันทำไมพี่
เออถูกพูดถูกอันนี้เห็นด้วยค่ะที่รัก
ผมไม่ได้ไปโชว์เก่งโชว์อะไรผมก็แค่บอก
ใช่ถูกต้องค่ะที่รักผู้มีเหตุผลมากเลยค่ะที่รักดูเป็นผู้ใหญ่มากเลยค่ะ
มึงกดล็อกนี้นะ ผมไม่กี่เท้าไว้เลย
หัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งอยู่นี่ หัวหน้าแก๊งค่ะทุกคนหัวหน้าแก๊งอยู่นี่
อ้าวติดแซวเหรอ
คิ้วคิ้วจะชนกันแล้วนะคิ้วจะชนกันแล้วนะ